สวัสดีครับอ่ะ วันนี้มาคุยกันเรื่องพริกล้วนๆนะ เอ่อตัวนี้มันล้มเห็นไหมฮะ ถ้าพริกล้มไม่ต้องตกใจนะฮะสำหรับคนที่ปลูกพริก ไว้ทานที่บ้านนะ ไม่ใช่ปลูกเป็นไร่นะฮะ ปลูกไว้ทานที่บ้าน ถ้าพริกล้มเนี่ยให้กดลงไปเลยนะ กดแล้วเอาดินทับฮะ พริกมันจะแตกยอดขึ้นมาอีก แตกตามต้นครับยิ่งยาวนะเขาก็ติ้งแตกหลายต้น แล้วรากเลิกรากเขาก็จะออกออกมาเองอะ ทำให้เราได้พริกหลายต้นไว้ทานโดยที่เป็นพริกต้นต้นเดียวนะ นี่สำหรับใช้ วิธีนี้ใช้สำหรับคนที่มีพริกน้อยๆนะฮะพริกน้อยต้นนะนะ เพราะว่า เอ่อลำต้นเขามันมีต้นเดียวยังไงมันก็สู้แยกๆไม่ได้หรอกแต่ว่าถ้าเราเอาไว้ทานเองเนี่ยไงมันไม่ทานอยู่แล้ว มันทานไม่ทันอยู่แล้ว มันจะออกประมาณ สามสี่ ต้นนะฮะอย่างเงี้ยนะแต่นี่เดี๋ยวผมจะทำสาวแล้วก็ขึ้นเอา นี่ครับสังเกตดูฮะต้นนี้ก็ล้มอันนี้ผมจะปล่อยปล่อยไว้เลยเห็นไหมฮะ ต้นเขาจะแยกขึ้นมาแบบเนี้ยเดี๋ยวเราก็เอาดินกบเอาดินกบเข้าไปเลย กบเลยไอ้ต้นเล็กๆน้อยๆแต่มันเยอะไปเราก็เอาออกซะหน่อย เนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะเดี๋ยวรากเขาจะออกตามป้องเนี่ยฮะ รากเขาก็จะออกประมาณเนี่ยตรงเนี้ย เยอะไปเราก็ออกซะหน่อยออกบ้างเป็นการทำสาวไปในตัว เดี๋ยวนี้รอให้เขา ตั้งหลักได้ก่อนเราก็จะมาเด็ดยอดทำสาว เนี่ยฮะแบบเนี้ยรากเขาก็จะออก ก็ไม่ต้องตกใจนะเวลาพริกมันล้มอ่ะปล่อยเลยเพราะว่า แล้วพวกพริกที่เป็นมีขาวๆเนี่ยพยายามหาถังเผาไว้นะฮะ ทำเป็นไม่ว่าต้นไม้อะไรอ่ะผมก็จะทำถังไว้ต่างหากที่ไว้เผาไอ้ ฟืนที่เป็นเป็นเตาแบบมักง่ายอันนั้นที่ผมเคยทำนะฮะก็จะใช้เผาพวกเนี้ยอันนี้โอเคครับนอกเรื่องอ่าอย่างนี้นะฮะกดลงไปเลยนะกดไปเลยแล้วก็ใช้ดินนะฮะโรยโรยทับไปแบบเนี้ย เนี่ยฮะแต่เขาก็จะออกเป็นรากขึ้นมาตามที่เขานอนเนี่ยแหละเนี่ยฮะ นี่ครับผม อย่างเงี้ยนะเดี๋ยวตัวนี้เขาจะออกเป็นพุ่มขึ้นมา สี่ต้นเลยเนี่ยตัวนี้ฮะพอขึ้นมาปุ๊บเราก็ไปเด็ดยอดเขาให้เขาแตกขยายยอดอย่าอย่าเพิ่งไปเด็ดข้างล่างนะเดี๋ยวข้างล่างนะเขาจะแตกรอให้เขาสูงประมาณสักศอกหนึ่งอ่ะเราค่อยมาเด็ดปลายให้เขาแตกยอดพยายามอย่าให้เขาออกข้างๆอีกพอออกข้างๆอีกแล้วพริกมันจะโน้ม อันนี้ก็พูดถึงเรื่องการบ้าใบเนี่ยฮะก็คืออันเนี้ย เอ่อ หมูหัววัวใบไก่ผลเนี่ย ก็คือถ้าเราใช้น้ำหมักมูลวัวมากๆเนี่ยเขาจะแตกใบลักษณะแบบนี้เลยแตกใบแตกรากเราก็พยายามจะให้เขา แตกใบออกมาก่อนสำหรับพวกมูลวัวเนี่ยน้ำหมักมูลวัวเนี่ยก็คือใช้กับพวกพืชที่เป็นพวกใบนะฮะ เอ่อหรือไม่งั้นก็ปรับสภาพดินอย่างที่ผมเอามาทำอยู่อะปรับสภาพดินนะ โอเคครับเทคนิคก็คือตรงนี้ก่อนนะคุยเรื่องพริกก่อนก่อนที่จะไปเยอะก็ถ้าพริกล้มก็ใช้เนี่ยกดลงไปเลยนะโอเคนะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะเอามาบอกกันก็คือแปลงพริก พยายามปลูกให้ห่างพวก พืชประเภทนี้นะประเภทประเภทที่มันมีงวงแล้วมีไอ้นี่ขึ้นมาก็มีโหระพายี่หร่ากะเพรา ประเภทเนี้ยฮะที่มันจะออกช่อออกมาประมาณนี้ฮะ ถ้าพริกที่มาปลูกใกล้กับพวก ประเภทพืชประเภทที่ผมพูดไปเนี่ย พริกมันจะติดแล้วมันจะไม่ได้กิน มันจะเป็นหนอน เพราะว่า พวกนี้พวกแมลงหวี่หรือหรือแมลงหวันทองหรือแมลงตัวเล็กๆที่ใช้เจาะเจาะเนี่ย เจาะพริกเม็ดพริกเนี่ยเขาจะชอบมาตอม งวงหรือว่าช่อของ พืชประเภทนี้ฮะประเภทยี่หร่าโหระพาเนี่ย กะเพรา พวกนี้ฮะ เขาจะแล้วเสร็จแล้วเขาจะไปวางไข่ใกล้ๆต้นพริกก็วางในเม็ดพริกนะฮะสุดท้ายเม็ดพริกมันจะฝ่อก็ให้แยกอย่างนี้นะผมก็จะแยกออกมาเป็นแปลงเลยเห็นไหมนี่โหระพากะเพราผมก็จะปลูกไปด้วยกันแบบนี้ฮะชำ พยายามอย่าไปอยู่ใกล้นี่อยู่กันคนละมุมโซนเลยนะ เนี่ยครับผมก็เป็นอีกเทคนิคนึงอีกเคล็ดลับหนึ่งนะมาบอกกันโอเคครับสำหรับพริกนะถ้าคนปลูกพริกก็อย่าไปปลูกกะเพราโหระพายี่หร่าแซมไปเด็ดขาดเพราะว่าเขาจะ ไม่ค่อยได้กินเม็ดพริก เป็นพริกจะเป็นหนอนนี่ฮะก็ ผมก็จะมาปลูกผมแยกต่างหากเลย อันนี้ผมก็จะมาทำสาวให้ดูไหนๆก็ลงเป็นคลิปเดียวแล้วนะสังเกตดูฮะพริกมันจะแตกแตกลักษณะแบบนี้นะไม่ทราบว่าจะเห็นหรือเปล่านะเพราะว่าผมตั้งกล้องไม่ทันดูก็เนี่ยฮะอย่างเงี้ยฮะเราอย่าไปเอามันก็คือเราเลือก กิ่งที่เอ่อดีที่สุดนะฮะก็ทิ้งเลย อันนี้ครับผม สังเกตดูฮะพริกที่เราเอ่อใช้น้ำหมักมูลวัวเขาจะบ้าใบมากเลย เนี่ยนะ เนี่ยมันจะมีไอ้นี้พวกเชื้อมันเริ่มมาแบบเดี๋ยวเราไปเผา อย่าไม่ต้องเก็บไว้ พริกถ้าเขาแข็งแรงเดี๋ยวพวกนี้เขาไม่มาไม่มีมาหรอกเดี๋ยวเราเอ่ออีกหน่อยเราก็ใช้ น้ำหมักขี้เถ้านะฮะ หรือ น้ำส้มฟันไม้ที่ผมทำไว้นะก็เอามาเผา เอามาลด เนี่ยฮะเดี๋ยวเราจับตั้งเขาสักหน่อยแล้วก็ดักเขาอีกนิดนึง เขาพยายามจะไม่ให้เขาเนี่ยเขาเริ่มออกออกออกดอกแล้วเห็นไหมเออผมว่าจะไม่เอานะ เนี่ยฮะพริกเขาบ้าใบเยอะเราก็เอาไปก่อนเนี่ยทำสาวแต่จริงๆก็คือเขาให้เด็ดอันนี้แต่ผมยังไม่เด็ดนะแล้วรอให้เขาโตขึ้นกว่านี้ก่อนแล้วเด็ดยอดแล้วเขาจะมาแตกข้างบนรอให้ต้นเขาแข็งแรงกว่านี้หน่อยเนี่ย แปลงที่เราใช้หมักแบบเนี้ยมันจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่แต่ผมจะเอาไม้มาดามอีกทีนึง ก็คือดัดดัดลำต้นให้เขาตรงขึ้นอีกหน่อย เนี่ยครับผมอย่างเงี้ยมันล้มเดี๋ยวเราก็เริ่มเริ่มมาทำมันสาวกันอีกทีแล้วกันนะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างงี้ถือว่าไม่ไม่ได้ทำสาวร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่า เออเขาต้องเด็ดหักยอดอะนะแต่นี่ผมยังไม่ทันหักก็เลย เอาแค่นี้ก่อน ก็คืออย่าไปเสียดายนะฮะที่มันออกข้างๆก็ตัดได้ก็ตัดให้พริกเขาขึ้นมาเป็นลำต้นตรงออกมาให้เดี๋ยวเขาจะไปแตกปลายข้างนอกเป็นพุ่มขึ้นมาเอง ครับผมก็น่าจะมีแค่นี้นะที่ว่ากล่าวกันคือสามอย่างวันนี้ก็เอาเท่าที่นึกได้ก่อนก็คือพริกล้มก็คือ ถ้าเรามีเนาะต้นน้อยนะไม่ไม่ไม่ได้เป็นแปลงแบบผมนะก็คือทับเลย เอาเอาดินกดทับแล้วก็เดี๋ยวเขาจะขึ้นมาเองแล้วก็สองเอ่อพืชประเภทที่มีงวงหรือว่ามีช่อแบบนั้นนะฮะอย่าปลูกใกล้กันกับพริก เพราะแมลงมันจะมาเจาะเม็ดพริกทำให้เราไม่ได้ไม่ได้รับทานเจาะทั้งต้นเลยก็จะวางไข่แล้วหนอนมันจะอยู่ในเม็ดพริกนะฮะแล้วก็ทำสาวก็คือเราต้องอย่าให้พริกเราเน้นให้ต้นเขาเจริญเติบโตก่อนแล้วค่อยมาเอาใบที่หลัง ครับแล้วก็พอเราโตขึ้นเราก็เด็ดเด็ดหัวเห็ดหัวยอดปุ๊บเดี๋ยวพริกมันเขาจะแตกขึ้นมาเอง อ่าฮะ ก็เหมือนต้นเหมือนต้นนั้นละกันเดี๋ยวผมจะไปเด็ดนะฮะ ต้นเนี้ยเดี๋ยวผมจะเด็ดยอดออกเอาละกันเนี่ยอย่างเงี้ย ก็เท่ากับเป็นการทำสาวไปในตัว อันนี้ครับผมทำสาวแล้วก็ตัดยอดออกนะฮะถ้ามันเยอะเราก็ตัดออกไปพยายามใบก็อย่าเพิ่งไปเอาให้เขาแตกพุ่มข้างบนเนี่ย ก็จะได้แล้วให้ต้นเขาแข็งแรง เนี่ยครับผม ครับผมก็กราบขอบพระคุณนะครับฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ